ถ้าหากท่านผู้ชมเข้ามาที่หน้าแรกของ MinGamer.TV และถ้าท่านผู้ชมเห็นปุ่มสีฟ้าตรงนี้ที่เขียนว่าสมัคร ท่านผู้ชมกำลังจะกลายเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของช่อง MinGamer.TV เพียงแค่กดสมัครเป็นสมาชิกของช่องนี้ ท่านผู้ชมก็จะได้รับสิทธิพิเศษต่างๆ ตามที่ท่านผู้ชมได้เลือกสมัครเอาไว้ อาทิเช่นแพ็กเกจคนใจดี ค่าสมัครสมาชิกเดือนละ 50 บาท ท่านผู้ชมก็จะได้รับป้ายชื่อสุดเท่เอาไว้เวลาคอมเมนต์จะได้เท่ไม่ซ้ำใคร และมีการแสดงชื่อขอบคุณในคลิปวิดีโอด้วย ทั้งนี้ทางช่องก็ยังมีแพ็กเกจหลายราคา แล้วแต่ว่าท่านผู้ชมจะสะดวกแพ็กเกจไหน ถ้าหากท่านผู้ชมเลือกแพ็กเกจที่พึงพอใจแล้ว ก็สามารถกดสมัครง่ายๆได้เลย โดยกดที่ปุ่มสมัคร ทางระบบก็จะพาท่านผู้ชมไปยังช่องทางการชำระเงิน ไม่ว่าจะเป็น Google Pay บัตรเครดิต หรือว่า Paypal ท่านผู้ชมสะดวกทางไหนก็สามารถเลือกช่องทางการชำระเงินได้เลย เพียงเท่านี้ท่านผู้ชมก็จะเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของช่อง MinGamer.TV ท้ายที่สุดนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ได้ทำการสมัครสมาชิกเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยสนับสนุนช่อง MinGamer.TV ขอขอบพระคุณครับ การสมัครสมาชิกไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจไหนก็ตาม ท่านผู้ชมก็จะได้รับป้ายชื่อสุดเท่อย่างแน่นอน